สวัสดีค่ะ พบกับเพื่อนคุยของคุณผู้สูงวัยในสไตล์สายชิล วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาวะหมดไฟจัดการได้ ก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงภาวะหมดไฟจัดการได้ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าปัจจุบันนี้จำนวนผู้สูงวัยมีเพิ่มขึ้น ในขณะที่เด็กเกิดใหม่ลดลง หากเราเอาจำนวนคนวัยทำงาน หารด้วยจำนวนคนสูงวัย พบว่าน่าตกใจมากเลยค่ะ เพราะคนวัยทำงาน1คนอาจกำลังดูแลคนสูงวัยในบ้านอย่างน้อย 2-3 คนเลยนะคะ ถ้าบ้านไหนผู้สูงวัยที่มีปัญหาสุขภาพ ลูกหลานที่อยู่ในวัยทำงาน อาจได้รับหน้าที่เพิ่มเติม ให้เป็นผู้ดูแลผู้สูงวัยด้วย ทั้งการดูแลสุขอนามัย สุขภาพใจของผู้สูงวัย รวมถึงการพาผู้สูงวัยไปพบแพทย์ ซึ่งปกติผู้สูงวัยจะพบแพทย์มากกว่า1ท่านนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าที่เหล่านี้เป็นภารกิจที่หนักเอาการสำหรับผู้ดูแล และมักก่อให้เกิดภาวะเหนื่อยล้าแก่ผู้ดูแล จนถึงกับหมดไฟได้บ่อยครั้งเลยค่ะ วันนี้จึงขอเชิญชวนผู้ดูแลผู้สูงวัยมาออกกำลังกาย โดยการยืดเหยียดเพื่อลดภาวะหมดไฟในสไตล์สายชิลกันนะคะ
การออกกำลังกายจะช่วยให้มีสุขภาพแข็งแรง ส่งผลให้สดชื่น จิตใจแข็งแกร่ง ลดภาวะหมดไฟลงได้ 1. การยืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างน้อยวันละ2ครั้งเช้าเย็น ทำให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่น เส้นเอ็นแข็งแรง ยืดหยุ่นตัวดีไม่ยึดติด ป้องกันการพลัดตกหกล้มได้ 2. ถ้าได้ออกกำลังภายใต้แสงแดดอ่อนๆ จะช่วยเพิ่มมวลกระดูก 3. ช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจและปอด เลือดลม น้ำเหลืองไหลเวียนสะดวก 4. ช่วยให้แกนกลางลำตัวตั้งตรง ดูสง่างาม และ fit and firm มากขึ้น 5. ช่วยให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น นอนหลับสบาย คลายความตึงเครียดได้ 6. ช่วยเพิ่มสารซีโรโทนิน คลายเศร้า บรรเทาภาวะหมดไฟได้ 7. ในระหว่างการออกกำลังกาย หากใจจดจ่อกับการเคลื่อนไหว แม้เพียง 5 นาที ก็ดีต่อใจ เกิดปิติสดชื่น บรรเทาภาวะหมดไฟได้ เนื่องจากผู้ดูแลมีความสำคัญต่อผู้สูงวัยอย่างมาก และด้วยภาระหน้าที่ค่อนข้างหนัก ผู้ดูแลจึงอาจเผชิญกับสภาวะการหมดไฟได้ง่าย ดังนั้นผู้ดูแลจึงควรใส่ใจตัวเอง เพื่อที่จะได้ดูแลผู้สูงวัยได้เป็นอย่างดี
เป็นยังไงบ้างคะ ท่านได้รับทราบประโยชน์จากการออกกำลังกายแล้ว ในคลิปถัดไปจะได้แนะนำท่าออกกำลังกายแบบยืดเหยียด ที่จะช่วยบรรเทาภาวะการหมดไฟ อย่าพลาดการติดตามนะคะ